ปู่ Warren Buffett ของเราเคยทำนาย S and P ห้าร้อย ไว้หลายครั้ง แล้วมีครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควร ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตพอดีด้วย และทำให้ปู่ Warren Buffett มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ dot-com bubble หรือว่ากระแสการถือเงินสดของเขา รวมถึง Buffett Indicator ที่สามารถคาดการณ์วิกฤตได้ในอนาคต วันนี้เรามาพูดคุยกันครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เพราะว่าข้อมูลหลังบ้าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามคลิปเราเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ แน่นอนครับว่าไม่มีใครนะครับไม่รู้จัก Warren Buffett ในโลกของการลงทุนนะครับ เขามีผลงานยอดเยี่ยมหลายอย่าง แต่ว่าผลงานที่เด่นมากๆเลยก็คือ เขาสามารถชนะผลตอบแทนเฉลี่ยของ S and P ห้าร้อย ได้ในระยะยาวนะครับ ปู่นะครับเคยสร้างผลตอบแทนนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ S and P ห้าร้อย สร้างผลตอบแทนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราลองนึกถึงนะครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยที่สามารถสร้างกระแสผลตอบแทนได้ขนาดนี้เนี่ยจะนึกไม่ค่อยออกเลยใช่ไหมครับ และแน่นอนไปกว่านั้นนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ปู่ Warren Buffett นะครับก็เคยเขียนจดหมายถึงนักลงทุนนะครับผู้ถือหุ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ว่านักลงทุนนะครับมองโลกในแง่ดีเกินไป เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับหุ้นนะครับขึ้นมาประมาณ ห้า ปีติดต่อกันเลย นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหก จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า คือขึ้นต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งปลายปี สองพัน นะครับ ช่วงนี้นะครับ ปลายปี สองพัน นะครับ แล้วก็ปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง หุ้นอเมริกาหรือ S and P ห้าร้อย ปรับตัวลดลงเป็นอย่างมาก ในปลายปี สองพัน นะครับ ก็ปรับไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ปิดปีไปเนี่ยก็ปรับไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ก็ปรับลงมาเรื่อยๆ นั่นเอง แต่ว่าปู่เนี่ยครับ เขาได้บอกนักลงทุนในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ไปแล้วนะครับว่าอย่ามองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะครับ ซึ่งเป็นการคาดการณ์หรือเป็นการทำนายที่ค่อนข้างมีความแม่นยำมากๆแต่ว่าจริงๆนะครับผมปู่ก็ได้มาพูดอีกทีนึงนะใน The New York Times ในปี สองพันแปด ปู่มองว่าผมไม่สามารถทำนายการเคลื่อนไหวของหุ้นในระยะสั้นนะครับ ผมไม่มีความคิดแม้แต่น้อยเลยว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลงได้ภายในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีนั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูเงื่อนไขตัวถัดไปก็คือการถือเงินสดของปู่ Warren Buffett เราจะได้ยินอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับว่าปู่ Warren Buffett ถือเงินสดมากแค่ไหนขายหุ้นไปมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ ซึ่งในปี สองพันหนึ่ง นะครับก็มีข้อมูลบอกว่าพอร์ตเงินสดแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลของเขาเนี่ยครับมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และในปี สองพันยี่สิบ ในเดือน หก ที่ผ่านมานะครับ ปิดไตรมาสไปนะครับ พอร์ตปู่นะครับ พอร์ตเงินสดแล้วก็พอร์ตพันธบัตรรัฐบาลนะครับ มีมูลค่าถึง สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่สูงมากๆ และทำให้นักลงทุนส่วนมากนะครับ ตกใจมากๆในการถือเงินสดค่อนข้างมากแบบนี้นะครับ เรามาดูข้อมูลในอดีตกันว่าการถือเงินสดหรือว่าการถือหุ้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อ S and P ห้าร้อย มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาติดตามกันได้เลยครับ ปู่นะครับ ขายมากกว่าซื้อนะครับ ในปี สองพันสิบ นะครับ ปู่ได้ขายหุ้นมากกว่าซื้อหุ้นมูลค่าถึง หนึ่งจุดหก billion นะครับ ทำให้ S and P ห้าร้อย นะครับ ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านไปนะครับ S and P ห้าร้อย เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ return มา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และในปี สองพันสิบสอง นะครับ ปู่ก็ได้ขายมากกว่าซื้ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด billion S and P ห้าร้อย ในปีถัดไปก็ขึ้นไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วส่วนที่ผมไฮไลท์นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลบ่งบอกว่าปู่ขายมากกว่าซื้อ S and P ห้าร้อย ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ค่าเฉลี่ยของเขาก็คือว่าขาย เจ็ด ปีใช่ไหมครับ ขึ้นไปแล้ว สี่ ปี และส่งผลทำให้ S and P ห้าร้อย เนี่ยขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ และมาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับ ปู่ซื้อมากกว่าขาย ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปู่ซื้อไปถึง สิบสี่จุดสอง billion นะครับ นี่คือส่วนต่างของการซื้อมากกว่าขายนะครับ S and P ห้าร้อย ก็ขึ้นไปกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในอีกปีหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เห็นได้ว่าขึ้นมากกว่าลงใช่ไหมครับ ขึ้นไปแล้ว หก ปี ลงแค่ปีเดียวในปี สองพันสิบเจ็ด ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในกรณีซื้อมากกว่าขายนั่นเอง ข้อมูลตรงนี้นะครับเลยสรุปว่าการถือเงินสดหรือว่าการถือหุ้นที่มากกว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับ S and P ห้าร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสภาพตลาดใช่ไหมครับ การวิตกกังวลของตลาดนะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนของมูลค่าตลาดที่อาจจะเพิ่มขึ้นลดลงนะครับ ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะครับ เราก็สามารถอนุมานได้จากข้อมูลในอดีตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ นิตยสารของ Fortune นะครับ ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ บอกไว้ว่ามูลค่าตลาดนะครับของบริษัทมหาชนทั้งหมดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ รู้จักกันในชื่อของ จี ดี พี เนี่ยเป็นตัววัดที่ดีที่สุดในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้จะนำไปสู่ Buffett Indicator Buffett Indicator คืออะไรนะครับ ขอเท้าความก่อน Buffett Indicator นะครับ เป็นการเอาอัตราส่วนระหว่างมูลค่าของตลาดหุ้นสหรัฐมาหารด้วย จี ดี พี นะครับ หารกันแล้วเนี่ยจะได้ Buffett Indicator และปู่ก็ยังบอกว่าถ้าลู่เข้าสู่อัตราส่วน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ ช่วงนั้นนักลงทุนกำลังเล่นอยู่กับไฟ แล้วก็แน่นอนนะครับว่า Buffett Indicator นะครับผม ยู เอส Stock Market Value to จี ดี พี เนี่ย อย่างที่บอกไปก็คือเอามาหารกันนะครับ จะได้ค่าตามนี้นะครับ ตามกราฟเลย จะเห็นได้ว่าช่วงปี สองพัน เนี่ย Buffett Indicator เนี่ยลู่เข้าสู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วง dot-com bubble หุ้นในสหรัฐอเมริกาก็มีปรับตัวลดลงเป็นอย่างมาก ซึ่งอย่างที่กล่าวไว้ก็คือในปี สองพัน นะครับ S and P ห้าร้อย ลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะวิกฤตมากๆ และในช่วงปัจจุบันนะครับ ในเดือนสิงหาคม สามสิบเอ็ด เนี่ย ค่าของ Buffett Indicator อยู่ที่ สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราต้องกลัวไหมนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงกว่าในช่วง dot-com bubble เสียอีกนะครับ ช่วงนี้เราก็ควรติดตามหุ้นสหรัฐให้ดีๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่ามูลค่าตอนนี้มันค่อนข้างที่จะ over value ไปนิดหนึ่งนะครับ แต่คำถามคือทำไมถึง over value สามารถอธิบายด้วยเหตุผลดังนี้นะครับ เหตุผลหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือ S curve ของตลาดหุ้นอเมริกา S curve นี่ครับเป็น S curve ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ และมีอิทธิพลมากๆในตลาดหุ้นอเมริกาในตอนนี้ S curve นั้นก็คือ S curve ของ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่า เอ ไอ เนี่ยมันเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบสาม ละเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงเริ่มต้น จนกระทั่งถึงช่วงปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ช่วงเริ่มที่มีการเอามาใช้งานจริง ช่วงเติบโตนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Nvidia มีมูลค่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆ มีกำไรมีรายได้ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี ใช่ไหมครับ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นหุ้น Microsoft ที่ดึง ChatGPT มาเพื่อเรียกลูกค้ามาใช้ Azure มากยิ่งขึ้น หรือ Amazon นะครับที่ทำให้ e-commerce เนี่ยเข้าถึงง่าย หรือจะเป็นในส่วนของ Google Search Engine ที่เข้าถึงง่ายขึ้น Apple ที่ดึงผลิตภัณฑ์ เอ ไอ มาทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง เอ ไอ ได้ง่ายยิ่งขึ้น และดึงดูดทำให้ลูกค้าเนี่ยมาซื้อ iPhone ซึ่งเราเห็นวิวัฒนาการต่างๆของ เอ ไอ มาในช่วงเปลี่ยนผ่านมาแบบนี้เนี่ย และตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเติบโต คำถามคือเมื่อไหร่ล่ะจะเข้าในช่วงอิ่มตัว ตรงนี้เราไม่รู้นะครับ ตรงนี้เราไม่รู้ แต่ที่เรารู้คือตอนนี้เนี่ย Buffett Indicator เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องติดตามรายได้ในไตรมาสของหุ้นยักษ์ใหญ่ของพวก Nvidia Microsoft ให้ดีนะครับ ว่าเมื่อก็ตามนะครับที่การคาดการณ์กำไรหรือรายได้เนี่ยส่งผลทำให้มันปรับตัวลงมา ก็น่าติดตามนะครับผมนะในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน รวมถึงสัญญาณซื้อสัญญาณขายตาม indicator ด้วยนะ แน่นอนครับว่าถ้าใครเพิ่งมาเทรดในตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูในเงื่อนไขของปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยเทคนิคในการทำกำไรให้ดีนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่อธิบาย Buffett Indicator เนี่ยถึง สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า S curve นั่นเอง และคำถามต่อไปคือเราควรทำไงดี แน่นอนนะครับว่าปู่ Buffett ก็เคยกล่าวไว้ว่า จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัวนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนโลภแน่นอน S and P ห้าร้อย all time high ขึ้นเรื่อยๆ หุ้น Nvidia หุ้น Microsoft ก็รายได้กำไรค่อนข้างโอเคใช่ไหมครับ หุ้น เอ ไอ ค่อนข้างบูมนะครับ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นไหมครับ กราฟของ Nvidia กับกราฟหุ้น เอ ไอ บางตัวนะ เริ่ม contrast กันละนะครับ เริ่มเคลื่อนที่แบบคนละทิศทาง บางตัวเริ่มซึมๆ บางตัวนี่ถึงกับขั้นเป็น downtrend หรือจะมีบางตัวเท่านั้นแหละ ที่ยังขึ้นต่อเรื่อยๆ ซึ่งจุดจุดนี้เป็นจุดที่น่าติดตามแล้วก็เฝ้าระวังเป็นอย่างมากกับคนที่เล่นหุ้นที่เป็น S curve ในตอนนี้นะครับ โอเค แล้วตอนนี้ปู่เนี่ยไม่ได้ panic นะครับ ไม่ใช่ว่าเจอ Buffett Indicator สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราควรขายทั้งหมด ไม่ใช่ เพราะปู่ไม่ได้ขายหุ้นทั้งหมด ปู่ก็ยังถือหุ้นอยู่ สี่สิบสาม ตัวนะครับ และก็ยังเทรด อี ที เอฟ สองกองอยู่ ปู่ก็ยังมีเงินสดจำนวนมาก กระแสเงินสดก็คือ สองแสน กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ถ้าหุ้นมันตกมาเมื่อไหร่ ปู่ก็มีสิทธิ์ช้อนหุ้นในราคาต่ำนะครับ แล้วก็ปู่เนี่ยก็ยังลงทุนหุ้นอยู่ ก็ยังมีการเพิ่มลดสัดส่วนอยู่ แต่ต้องไปเป็นตามเกณฑ์ของปู่นะครับ นะ ซึ่งแน่นอนครับว่าในตอนนี้เนี่ยมุมมองของผมก็คือก็ตามปู่เลย ไม่ได้แพนิคมาก ก็ยังมีเทรดอยู่ปัจจุบันนะครับ การเข้าซื้อเข้าขายตาม indicator ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี รายใหญ่เงินทุนไหลเข้า ดูข้อมูลต่างๆ ที่เป็นกราฟ และข้อมูลพื้นฐานว่าหุ้นตัวนี้กำไรในไตรมาสนี้เป็นไงบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สรุปนะครับ วันนี้ที่เราได้เรียนรู้ก็คือการทำนายของปู่ Buffett ไม่ว่าจากเขาที่เคยส่งจดหมายเตือนนักลงทุน หรือจะเป็น Buffett Indicator ต่างๆนะครับ ที่ค่าพวกนั้นเนี่ยเคยสะท้อนแล้วว่าถ้าค่าพวกนี้ลู่เข้าหาสองร้อยเมื่อไหร่ก็อาจจะเกิดวิกฤตได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาไปทำนาย S and P ห้าร้อย ได้อนาคตได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเคลื่อนที่ขึ้น upside มากน้อยแค่ไหน การเคลื่อนที่ downside มากน้อยแค่ไหน ก็สามารถมาประยุกต์กับการเทรดของนักลงทุนให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงตัวเลขที่เขาถือหุ้น หรือถือเงินสดมากกว่าน้อยกว่าเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นข้อยืนยันเลยนะครับว่ามันไม่ได้ส่งผลต่อ S and P ห้าร้อย โดยตรง แน่นอนครับว่าการที่ถือเงินสดมากเนี่ยก็เป็นแค่กลยุทธ์ของเขานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะตระหนักถึงสถานการณ์แวดล้อมต่างๆของตลาดหุ้นอเมริกา สภาพปัจจุบันที่มีสงครามต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าการถือเงินหรือการถือสินทรัพย์อื่นที่มันปลอดภัยเนี่ยเป็นข้อที่อาจจะได้เปรียบมากกว่าในช่วงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ